โอเคผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมโจนะครับแล้วก็วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนเนี่ยไปหาเจ้าเกาะคิสึเนะกันนะครับผมก็อ่ามันจะมีทั้งอาวุธของสวมใส่แล้วก็ผลปีศาจนะครับที่ผมอยากได้ที่สุดคือผลปีศาจนะครับทุกคน ก็เกาะคิสึเนะเนี่ยผมเจอหลายรอบแล้วแต่ผมก็ไม่ได้ทำภารกิจทำ quest ของเกาะนั้นสักทีเลยนะครับผมก็อ่าวันนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ย ไปหากันนะครับผมเพราะว่าตอนเนี้ยมันเป็นเวลา full moon พอดีนะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยผมไม่มีอะไรเลยนะครับในตัวเห็นไหมไม่มีไม่มีผลไม่มีดาบคิสึเนะไม่มีของต่างๆนะครับผมก็ประมาณนี้ครับผมไป โอเคครับก็ตอนนี้นะครับรู้สึกว่าจะมีคนเจอเกาะคิสึเนะใน channel นี้นะครับผมผมก็เลยรีบเบิกเบิกเรือและรีบมาเลยนะครับผม ก็เกาะคิสึเนะนะครับมันจะอยู่ในช่วงที่จากลังข้ามไปทะเลมืดนะครับผมจะอยู่ในเลเวลที่ห้าถึงที่หกนะครับผมก็อยู่ประมาณนี้เลยเห็นไหม อ่ะประมาณนี้นะครับผมแต่ต้องมาในเวลา full moon เท่านั้นนะครับผม โอเคครับก็ตอนนี้นะครับผมใช้เป็นผลพระนะครับรู้สึกว่าจะใช้เป็นผลผิดนะครับผม ผลผลพระเนี่ยมันมันก็ตัวใหญ่ก็จริงแต่มันจะเก็บวิญญาณได้ช้ามากๆนะครับผมแนะนำให้เป็นเพื่อผลที่มันบินได้ลอยได้ก็ได้ครับ แต่ผลพระมันก็โอเคนะ เพราะตัวมันใหญ่มันดีตรงที่ตัวมันใหญ่นะครับผมก็เราเจอเกาะคิสึเนะนะครับให้มาที่รูปปั้นตัวนี้นะครับผมแล้วก็กด E นะครับผมแล้วก็กดโอเคครับผมเราจะทำ challenge แล้วก็ภารกิจของเจ้าคิสึเนะกันนะครับผม ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ มันจะได้ของมันจะสุ่มของนะครับถ้าเราเก็บวิญญาณครบนะครับเห็นไหมวิญญาณที่มันลอยตามหลังเราเนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันเก็บได้หรือเปล่าตัวนี้เก็บได้หรอวะไม่ไม่ได้ เก็บไม่ได้ ขอกดใหม่อีกรอบได้ไหม ผมไม่เคยทำเลยนะผมพูดตรงผมเจอหลายรอบมากๆแต่ผมไม่เคยทำเลยนะแต่มีน้องในในกิลในแคนผมเนี่ยมันบอกว่าพี่ลองทำดูมันมันได้ผลปีศาจคิสึเนะจริงๆนะครับผมก็ผลนึงเนี่ย มันขายได้อยู่ประมาณ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบบาทนะครับผมเออมันก็ดีนะแต่แต่ถ้าเกิดเป็นดาบดาบหรือของสวมใส่เนี่ยผมรู้สึกว่ามันมันราคาจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบบาทนะ มันมันต้องทำยังไงวะมันต้องตีหรือมันต้องวิ่งชนวะ มันต้องตีหรือวิ่งชนวะผมตีไปก่อนนะผมลองวิ่งชนดูไหม ผมตีรัวๆ <laughs> มันทำยังไงวะทำให้เป็นน่ะไอ้เหี้ย โอเควิ่งชนครับวิ่งชนวิ่งชนครับตอนนี้ผมได้มาหนึ่งลูกแล้วครับหนึ่งลูกรู้สึกว่าจะเป็นแบบนี้นะเห็นไหมเป็นดวงวิญญาณนะครับ มัน แลกเท่าไหร่วะสิบหรือยี่สิบหรือสามสิบเนี่ยไม่แน่ใจนะครับมันจะมีเวลาบอกบอกอยู่บนหัวเลยนะครับผมคือเราต้องเก็บให้ได้นะครับให้ได้เท่าจำนวนที่เรา เอ้ที่มันต้องการไม่ใช่ที่เราต้องการที่มันต้องการนะครับแล้วเราก็จะ ไปแลกของกับมันได้นะครับมันจะสุ่มของให้เรานะทุกคน โอเคเก็บยังไงวะเนี่ยโอ้โหเก็บยากนะเก็บยากมากๆเก็บยากโอเคได้มานะครับผมอีกหนึ่งลูกอุ้ย ผมจะเก็บสักยี่สิบ ยี่สิบลูกยี่สิบลูกพอยี่สิบ สามสิบลูกนะครับผม ถ้ามันแลกได้ก็คือแลกได้นะครับผมไม่รู้ว่ามันเก็บเท่าไหร่นะครับคือมันไม่มีบอกเลยนะครับผม คือตอนนี้มันผมผมเหมือนฟุกผมฟุกเจอจริงๆนะครับผมแค่บอกว่าต้นคลิปผมจะลองหาดูแต่ผมก็ไม่คิดว่าผมเปลี่ยน channel มาแล้วเจอ full moon แล้วก็ หันหัวออกมาปุ๊บมีคนเจอเกาะแล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดเกาะที่ผมเคยเจอนะครับเคยเจอจริงๆนะครับมันจะอยู่ เลเวลที่ห้านะครับผมจะเราเราล่องเรือไปเลยครับ full moon ปุ๊บเลเวลห้าครับห้าข้ามไปหกนะครับ ข้ามไปทะเลมืดเจอแน่นอนครับผมเจอหลายรอบมากครับแต่แว อ่าคลิป อี พี นี้ผมบอกเลยว่า ผมไม่ต้องหามากครับเพราะว่ามันมีคนมาหาอยู่แล้ว <laughs> ฟุกไงสัตว์กูฟุก โอเคครับตอนนี้อยู่ที่อ่าแปดเก้าอันแล้วครับผมก็เก็บไว้อยู่นะนี่เก็บไว้อยู่เก็บไว้อยู่เก็บไว้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ครับวิ่งธรรมดาก็ได้นะผมเมื่อยมากเลยตอนนี้ผมกด คิว เมื่อยมากครับ ผมกดแดชเมื่อยมาก ถ้าเราไม่แปลงเป็นพระเนี่ยตัวมันจะเล็กเว้ยตัวเราเล็กเราก็วิ่งตามมันไม่ทันเห็นปะพอเราแปลงเป็นพระปุ๊บเราตามทันเว้ย เออดีว่ะเออดีว่ะเรื่อยๆเลยครับสิบเอ็ดลูกแล้ว ตอนนี้สิบเอ็ดลูกครับขอรัวๆขอเก็บรัวๆอึ๊บ เออเก็บรัวๆสิบสองลูกครับ สิบสองลูก ลองสิบห้าปุ๊บเราไปแลกเลยไหมหรือจะยี่สิบ สามสิบเลย ผมกลัวเวลาไม่ทันครับตอนนี้เวลาผมเหลือน้อยมากๆแล้วนะผมกลัวเก็บมาแล้วมันไม่ทันไง ผมอยากรู้ว่าผมจะได้ผลคิสึเนะเปล่าถ้าผมได้ผลคิสึเนะเนี่ย คือผมบรรลุมากเลยนะคือผมผมไม่เอาไปขายนะผมจะเอามาใช้เองนะผมจะไปล่าค่าหัวจริงๆนะเพราะว่าผลที่ผมใช้มาต่างๆนานาเนี่ยผลคิสึเนะเนี่ยมันเข้ามือผมที่สุดแล้วนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมได้มาเป็นยี่สิบ อ่าสิบเจ็ดลูกครับ เออยี่สิบลูกแล้ว แลกขอแลกกันเลยก็แล้วกันนะครับตอนนี้ ผมอยากรู้ว่าผมจะได้เป็นอะไรวะขอแลกเลยครับผมได้เป็นอะไรเอ่ยไม่รู้ไม่รู้ขอเลื่อนจากข้างล่างขึ้นบนเป็นหูไม่มีผลของสวมใส่ไม่มีครับต้องเป็นดาบแล้วล่ะกูว่าแล้วเป็นดาบ โอเคครับก็ อี พี นี้นะครับก็ได้เป็นดาบของคิสึเนะนะครับผมก็คือเก็บยี่สิบลูกเนี่ยเห็นไหมเวลาผมยังเหลืออยู่เลยเห็นไหมผมยังมี มีเวลาเก็บเองนะแต่ผมคิดว่าน่าจะไม่พอแต่ถ้าเกิดเก็บไว้รอบหน้าอาจจะพอเข้าใจไหมคือถ้าผมมาหารอบหน้าเนี่ยผมอาจจะได้สุ่มอีกสักสองทีเลยก็ได้นะ เก็บสักสี่สี่ลูกสี่ลูกห้าลูกนะครับเก็บเผื่อเอาไว้นะครับเพราะว่าอ่ารอบหน้าเนี่ยถ้าเกิดผมมาเนี่ย ผมมาหาเจอจริงๆเนี่ยผมจะแลกได้ประมาณสองครั้งครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับถือว่าโอเค โอเคเก็บครับเก็บรัวๆครับ เอาสักสี่สี่ห้าลูกพอแล้วประมาณนั้นครับเอาแค่แค่นี้จริงๆเพราะว่ารอบหน้าเราก็ไม่ต้องเก็บเยอะถูกต้องไหม เออ ผมเจอบ่อยมากๆเลยนะผมวิ่งเล่นบ่อยมากๆนะสำหรับเกาะเนี้ยผมวิ่งแบบจนเบื่อ ผมคิดว่าผลคิสึเนะมัน drop ในเกาะเว้ยแต่ที่ไหนได้คือมัน นะเห็นไหม โอเคที่ไหนได้อะคือมันมันจบ full moon แล้วคือภารกิจเราจบแล้วครับเราได้แค่สี่ลูกนะครับ ก็คือภารกิจเราได้แค่นี้จริงๆครับ ก็สมัยก่อนนะครับผมคิดว่าเกาะเนี่ยมันไม่ต้องทำภารกิจอะไรเลยเหมือนแบบเกาะ เกาะลับอ่ะเออเราเข้ามาปุ๊บเราวิ่งหาผลคิสึเนะเราหาตามตามซอกตามซอยเราอาจจะเจอผลก็ได้นะอะไรอย่างนี้นะครับแต่มันไม่ใช่เว้ยเราคือเราต้องทำทำภารกิจเออผมเพิ่งมารู้เว้ยอันนี้ผมโง่จริงครับผมโง่จริงยอมรับเลย ก็ประมาณนี้ครับตอนนี้มันรู้สึกว่าจะแลกไม่ได้แล้วนะครับมันจบ จบ full moon ไปเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวรอ full moon รอบหน้านะครับ ประมาณนี้โอ้โหไม่ค่อยเท่เลยว่ะ โอเคครับก็ไปละ